แรงได้อีก ดอมเปิดตัวโยเกิร์ตกลางงานการกุศลเล่นเกมปั่นประสาทมาช่า – แมนหน้าชา เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับละคร หวานรักต้องห้าม ทางช่อง 3 เพราะความจริงที่ปิดบังซ่อนเร้นไว้ ได้เริ่มเผยปมออกมาเรื่อยๆ ยิ่งดูยิ่งติดงอมแงมกับ เส้นทางความสัมพันธ์ของแต่ละคู่ ที่ผู้กำกับนุชี่อนุชาบุญยวัฒนะเน้นงานละเอียดจนคนดูยกขึ้นหิ้งให้เป็นขวัญใจแฟนโซเชียลไปแล้ว โดย EP 17 จะเป็นตอนที่มาดามเคส มาช่าวัฒนพานิชรู้ว่าจีน่า โยเกิร์ตณัฐชา เป็นเมียของรังสรรค์ ดอมเหตระกูล สามีของเธอทำให้เคสเสียใจมาก เพราะโดนคนที่รักและไว้ใจอย่างจีน่าหักหลัง ในงาน charity การกุศลที่เอสพลาซ่าจัดขึ้นก็เกิดเรื่องราววุ่นวายมากมาย รังสรรค์เดินควงจีน่าออกนอกหน้า เหมือนประกาศ ให้ทุกคนรู้และเมื่อมีการประมูลบริจาคเงินแข่งขันกัน เพื่อจะได้เต้นรำกับนักบอลองเดร แมนทริสนุ และชาลี ดีแลนไบรอัน รังสรรค์ก็จงใจบริจาคเงินจำนวนมากจนได้เต้นรำกับนักบอลแต่ไม่ยอมเต้นกลับให้เคสเต้นกับองเดรเท่านั้นยังไม่พอรังสรรค์ยังแต่งตั้งให้จีน่าเป็นผู้บริหารแบรนด์สินค้าตัวใหม่หักหน้าเคสอีกด้วย โดยฉากนี้ถ่ายทำกันที่บ้านสวยแถวซาฟารีเวิลด์เป็นฉากใหญ่อีกฉากของเรื่อง มีนักแสดงหลักและนักแสดงประกอบมากมาย ฉากนี้ที่ยากคือฉากเต้นรำของมาช่ากับแมนต้องซักซ้อมกันอยู่หลายรอบเพื่อให้จังหวะลงตัวต้องเต้นไปด้วยและพูดคุยกันไปด้วย เคลียร์เรื่องราวต่าง ไม้ยมกที่เกิดขึ้นขณะที่ดอมก็จ้องจับผิดทั้งคู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดพร้อมจะปะทะ ฉากดราม่าฉากอารมณ์บอกเลยว่ามาเต็มจนไม่กล้าจะบรรยาย หวานรักต้องห้าม เรื่องราวของพกามาลินหรือลิน ธีรณีคงไทย แม่ค้าเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ที่โด่งดังที่สุดแห่งยุค เธออายุ 35 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นโสดมีสัมพันธ์กับผู้ชายเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นไม่คิดผูกพัน เธอไม่เชื่อในเรื่องความรักและชีวิตคู่เพราะเคยผิดหวังในอดีต คู่ขาคนปัจจุบันของลินชื่อรังสรรค์หรือสัน ดอมเหตระกูล ทายาทห้างสรรพสินค้าใหญ่ของประเทศไทย ทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์กันลับๆทั้งที่สันมีภรรยาอยู่ เครือมาศหรือมาดามเคส มาช่าวัฒนพานิชภรรยาของรังสรรค์เป็น CEO ของ S Plaza Group ทั้งคู่แต่งงานกันมาครบ 20 ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนเคสเห็นลินขายของออนไลน์ได้คืนละหลายสิบล้านก็สนใจที่จะร่วมงานด้วยจึงให้ จีน่า ณัฐชาบุญประชม เลขาติดต่อนัดลินมากินข้าวที่บ้านไพรเลิศหรือเลิศ เจนนี่ปานัน พี่สาวข้ามเพศของลินผู้ที่ดูแลธุรการต่างๆให้ลินเป็นผู้รับเรื่อง และมาบอกลินเธอตกใจที่อยู่ๆเคทนัทเจอคิดไปว่าหรือเคสจะรู้แล้วว่าเธอแอบเป็นชู้กับผัวเคส เลิศบอกวางใจได้เคทนัทคุยแค่ธุรกิจ ลินถือโอกาสไปเจอเคสเพื่อพิสูจน์ว่าสารพูดจริงหรือเปล่าเรื่องที่ว่าเคสอนุญาตให้เขามีเมียน้อยได้ รอติดตามชมฉากเต้นรำสุดประทับใจครั้งนี้ได้ในหวานรักต้องห้าม วันจันทร์ที่วันที่ 2 ธันวาคมนี้เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus